เฮ้ยพี่เคนนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ที่ไหนก็ไม่รู้อะรู้แต่ว่าฝั่งนู้นตัวอะไรก็ไม่รู้อะดูดิ
บอกได้เลยว่าโลกแห่งนี้ของเราเนี่ยมันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่ามันมีเจ้าพวกปรสิตอะเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลยดูท่าทางมันจะมีสัตว์บางตัวเนี่ยติดเชื้อแล้วก็กลายพันธุ์ขึ้นมานะมันก็จะโจมตีเรากับชาวบ้านนะแล้วก็กัดกินเพื่อปศุสัตว์ของเราด้วยอ่ะอืมถ้าเราคิดว่าโลกแห่งนี้ของเราเนี่ยมันจะสงบสุขแล้วก็มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้มันกำลังกลายเป็นมัจจุราชหรือว่าตัวแพร่เชื้อที่อยู่ในโลกแห่งนี้ต่างหากล่ะก่อนอื่นเราต้องมีอุปกรณ์ยังชีพกันกันนะแล้วก็เดี๋ยวครับกองครับเสร็จแล้วก็มาทำอุปกรณ์ก่อนจะไปขุดหินต่อนะเราจะต้องเร่งมือแล้วก็เร่งฝีเท้าเร็วขึ้นนะเพราะว่าเจ้าพวกปรสิตอ่ะมันจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ยิ่งถ้ามีเจ้าพวกไมเทอร์แล้วก็มันสามารถจะแรนดอมกันเป็นพวกปรสิตตัวไหนก็ได้นะ
โอ้ยอ้อมตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้
มาทางนี้ดิ
หนีก่อนหนีก่อนพี่เคนอย่าปล่อยให้มันกัดนะ
โอ้โอ้โอ้เย่แล้วเย่แล้ว
ถ้าเราโดนเจ้าปรสิตบางตัวกัดเนี่ยเราอาจจะติดเชื้อมันก็ได้นะแต่ก็คงจะไม่ถึงตายหรอกอย่างมากก็ติดเชื้อแบบเจ็บไข้ได้ป่วยได้อะเนาะ
โอ้โหมันวิ่งอย่างไหวเลยเมื่อกี้
ตอนนี้ก็ต้องขอตอกหินกันละกันก็ตอนนี้เราก็ลงมาตอกหินเสร็จแล้วล่ะคิดว่ามีหินเพียงพอแล้วกับการใช้งานตอนนี้นะเอาลงน้ำไว้ก่อนท่าทางจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่านะ
ดูแล้วไม่ค่อยปลอดภัยไงก็ไม่รู้
อยู่ๆเจ้าพวกปรสิตมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้นะอุ้ยแล้วมันก็เกิดถี่ซะด้วยสิเพราะฉะนั้นเราจะต้องอัปเกรดอาวุธของเราให้เป็นอุปกรณ์หินกันก่อนเราจะได้อยู่รอดปลอดภัยไปได้สักนิดนึงนะยืดระยะเวลาไปให้มากขึ้นกันแล้วกันเอาละพี่เคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อแล้วนะตอนนี้ไม้ของเราก็มีเยอะล่ะเอาแค่นี้ก่อนละกันนะต้องระวังตัวเป็นสองเท่าเลยแหละ
เย้ขอบคุณนะ อย่าให้เจอนะไอ้เจ้าปรสิตบ้าให้เจอแน่เลยใครดู
เราต้องรีบมีชุดเกราะกับอาวุธที่มันตีแรงๆหน่อยเนาะพี่เคนอย่าลืมตอกไม้เยอะๆนะ
โอ้ยตอกโคตอกโคเลย
จะได้ไม่ต้องมาเก็บหลายรอบไงเราไม่รู้ว่าชีวิตในวันต่อไปของเรามันจะรอดหรือเปล่านะเออไอ้เอ้ยตัวอะไรเนี่ยไอ้ปรสิตแมงมุม
เฮ้ย ตัวใครอะแดงร้อนเลยอะ
เราเคยอยู่ในโลกของปรสิตมาก่อนแล้วนะแต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ มันก็จะมีความดุร้ายโหดแล้วก็ดุดันมากขึ้นนะเฮ้ยไอ้เจ้าวัวมันยังไม่กลายพันธุ์เรายังพอเจือนมาได้นะถ้ามันกลายพันธุ์เราจะสู้ยากเพราะว่าอาวุธเรามันยังไม่แรงไง
ตอนนี้เรารีบจับมาทำอาหารก่อน
ตอนนี้ต้องเอาหนังกับเนื้อมาทำอาหารกันละกันชุดเกราะก็ยังไม่มีเลยอุ้ยเราจะรอดหรือเปล่าภาวนาว่าขอให้เราเนี่ยมีชีวิตถึงวันถัดๆไปเถอะเราไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดไปได้สักกี่วันนะนะ
โอ้พี่เคนว่าไม่น่ารอดนะ
ตอนนี้ก็หิวซะแล้วด้วยสิเดี๋ยวเราเผาอาหารกินกันก่อนละกันพี่เคนเราคงจะต้องหาหมู่บ้านกันแล้วล่ะยำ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 เสบียงมันเริ่มไม่พอแล้วนะ
<laughs> นู่นไปดูทางนู้นกันดีเปล่าทางนู้นน่าจะปลอดภัยนะ
เรารู้สึกว่าเราเดินไปเดินมาเราเจอหมู่บ้านแล้วล่ะหมู่บ้านเป็นความหวังเดียวของเราที่เราจะหาเสบียงอาหารได้แต่เวลาเราเดินไปเดินมาเนี่ยเราต้องระวังหน้าระวังหลังแล้วก็ระแวงหน้าระแวงหลังคอยหวัดเสียวสังลางหวัดด้วยนะเพราะว่าเจ้าพวกปรสิตหรือว่าเจ้าพวกกลายพันธุ์เนี่ยมันจะออกมาอาละวาดกินเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
นี่มาของกินก่อนแล้วอ๋อหวีดเต็มเลย
ดูจากสภาพแล้วว่าคุณชาวบ้านก็ยังอยู่ดีกินดีกันอยู่นะยังไม่มีใครกลายพันธุ์ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะมันจะน่ากลัวมากเลยนะเพราะว่าตอนกลางคืนปรสิตมันจะออกชุกชุมกว่าเดิมอะเนาะเออพี่เคนเดี๋ยวเขาต้องเอาเหล็กแล้วจังหวะนี้ต้องรีบใช้เหล็กก่อนนะถ้าจะลงเหมืองแล้วก็มันเป็นที่มืดใช่ไหมเราต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงเพราะว่าเจ้าพวกปรสิตเนี่ยมันชอบเกิดในที่มืดๆแต่ว่าที่สว่างๆมันก็เกิดได้นะแต่ว่าจะจำนวนน้อยกว่าไงโอเคได้เหล็กมาละ มันจะได้สักกี่แท่งเนี่ย
ขอด้วยขอด้วย
ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ
หักครึ่งหักครึ่ง
แต่ขอดูกันเอามันจะหักครึ่งไงพี่เคนมันกลายเป็นเศษเหล็กเราเดี๋ยวมาทำขนมปังกินกันละกันเนาะโอเคตอนนี้ก็น่าจะพอสำหรับลงเหมืองกันแล้วล่ะเราต้องลงเหมืองไปหาแร่กันนะเดี๋ยวเราก็จะมีโล่กันก่อนถ้ามีโล่เราอาจจะช่วยได้นิดนึงอะเนาะแต่เวลาเจ้าพวกปรสิตมาลุมกัดเราอะมันมาลุมกันหลายๆตัวนะเพราะฉะนั้นการใช้โล่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยเหลือละสักเท่าไหร่อะเนาะแต่ว่ามีไว้มันก็อุ่นใจหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้เราต้องนอนหลับพักผ่อนกันก่อนละกันเนาะ
อาจี
นี่เป็นคืนแรกนะที่เราอาจจะได้เจอกับเจ้าพวกปรสิตแล้วล่ะเอาล่ะพี่เคนเดี๋ยวเราไปหาเหมืองลงกันดีกว่านะ
ไปเดี๋ยวไปหาแร่กันแล้ว
เรามาโดของในบ้านหลังนี้กันกันดีกว่าได้เตาเผาเร่งด่วนมาละทีนี้เราก็จะหาทางลงกันนะเรารู้สึกว่าหน้าผาตรงแถวเนี้ยมันน่าจะมีเหล็กให้เราขุดบ้างเนาะ
โอ้ดูรูนี่สิน่าสนใจนะเบลเลอร์เลย
ลงไปกันค่อยๆลงไปนะ
เฮ้ยอ้อมเห็นแล้วเปล่าข้างในมีอะไรตะคุ่มตะคุ่มด้วยอ่ะ
ต้องคอยระวังตัวเป็นอย่างมากเลยนะไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาเมื่อไหร่อะดิโอ้ยเร็วเข้าเร็วเข้าน้ำจงไหลน้ำจงไหลลงไปโอ้ยนี่ไงไอ้เจ้าไมเทอร์ ไอ้ตัวไมเทอร์เนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นพวก mutant หรือเจ้าพวกปรสิตกลายพันธุ์ได้เลยนะ
จริงดิ
เห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่ามันกลายร่างได้อะ
เฮ้ยแค่คิดก็ขนลุกแล้ว
แต่ว่ามัน random นะว่าออกมาจะเป็นตัวไหนอะเนาะแต่ว่ามันก็จะมีตัวโหดๆอยู่หลายตัวแหละเรียกได้ว่าเอิมถ้าเราไม่มีชุดเกราะหรือว่าไม่มีแบบอุปกรณ์อาวุธช่วยเนี่ยเราก็น่าจะตายตุยทันทีนะเพราะเวลามันกัดมันลุมใช่ไหมเราก็จะโดนลุมถึงอะเนาะทีนี้เราจะต้องหาทางลงไปข้างล่างให้ได้เลยแหละแต่เราต้องค่อยๆลงไปนะข้างล่างอะ
เบาๆนะ
monster เยอะมากเลยอะปรสิตก็เยอะ
เฮ้ยนู่นไงปรสิตมาแล้วฝั่งนู้นน่ะ
โอ้ยแล้วมันวิ่งไวมากเลยนะเสียงมันหลอนมากเลย <laughs> เวลามันวิ่งดุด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 อุ้ยเราเบรกไม่ทันเลยอ่ะเพราะมันวิ่งไวมากเลยนะเดี๋ยวเราต้องรีบขุดถ่านกันนะคะเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ทอร์ชนะเดี๋ยวเราไปทำทอร์ชกัน
เฮ้ยมันมาอีกแล้วโอ้โหตัวเป็นเป็นเลยฝั่งนู้นน่ะ
ไอ้นี่มันซอมบี้นะกลัวทำไมหรออย่าไปกลัวมันแล้วก็พี่เคนขุดเหล็กไว้เยอะนะเดี๋ยวเขาจะเผาเหล็กแล้วล่ะเดี๋ยวทำทอร์ชกันแล้วกัน
นี่ไงได้เหล็กตรงนี้ด้วย
เราก็จะเผาเหล็กนะมาประกอบอาวุธใหม่ของเราก็จริงๆมันก็เป็นอาวุธเหล็กนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะอัปเกรดให้มันแบบว่าตีแรงมากขึ้นนะเพราะว่าเจ้าพวกปรสิตเนี่ยเออมันตีเราแรงแล้วแถมแบบมันก็ตายยากใช่ไหมเพราะว่าเลือดมันเยอะเพราะฉะนั้นต้องมีอุปกรณ์ที่แบบว่าจะสามารถฆ่ามันได้เร็วขึ้นนะนะที่แบบมัน damage สูงๆขึ้นมาหน่อยอะเนาะ
มีสองอย่างนะ ไม่ฆ่ามันเร็วขึ้นก็ฆ่าเราเร็วขึ้นนี่แหละ
เราอาจจะตายเร็วขึ้นนะนะ
<laughs> น่าดี
นี่เราได้หอกมาแล้วเราจะทำหอกเหล็กเนาะก็ damage ประมาณสิบห้า attack นะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตีสักกี่ทีตายอะนะมันต้องลองของได้มาละอาวุธเหล็กใหม่ของเราเป็นหอกเหล็กอะนะแต่ว่าถ้าตีพวก monster undead ธรรมดาเนี่ยมันก็แบบแป๊บเดียวตายอะนะแต่เจ้าพวกปรสิตอาจจะหลายทีหน่อย เนี่ยดูดิโอ้โห มันหนังเหนียวน่าดูเลยอะเฮ้ย creeper ระเบิดไปเลย
โอ้โหบรึ้มเลย
creeper ไม่กลัวเพราะว่าเรามีโล่เออเชนี่พี่เคนขาไปให้ละมาเอามาแถวนี้ดีกว่าเราต้องไปหาแร่เพิ่มเราต้องการแร่เพชรหรือว่าแร่เหล็กเพิ่มนะโอ้ยพี่เคนเขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมันมาอีกแล้ว
โอ้โหมากันเต็มเลย
อุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยอุ้ยน่าเกลียดจริงๆเลย
เฮ้ยมันตีฉันมาแล้วอ่ะ
ugly
เฮ้ยน่าอะไรอ่ะวัวเหรอ
เฮ้ย creeper redstone
เฮ้ยหมูก็มี
เอ้ยมันหมีขาวว่ะมันทำให้เราติด stun น้ำแข็งนะระวังระวังตัวเนี้ย
ตายแล้วงานงอกแล้วทำไงอ่ะ
แต่ต้องตีมันในแบบเออระยะที่สูงขึ้นมาหน่อยโหโหเฮ้ยเขาบอกเลยว่าปรสิตแมงมุมเนี่ยมันไต่กำแพงได้นะถึงเราจะต่อตัวขึ้นมามันก็ยังขึ้นมากัดเราได้เนาะ
เต็มเลย เฮ้ยพี่เคนมีวิธี โยนอ้อมลงไปดิเดี๋ยวมันอิ่มแล้วกลับไปเองแหละ
ลงมาแล้วเนี่ยเอาหอกทิ่มอยู่เนี่ย <laughs> ถ้าเป็น monster ปกติก็ตีสองทีตายอะนะโอ้โหมันแรงมากเลยแต่ถ้าเป็นปรสิตอะตีประมาณ หกถึงเจ็ด ทีถึงจะตายอะเนาะถือว่าแบบมันถึกน่าดูเลยนะเฮ้ยอย่างน้อยก็มีแร่ redstone ให้เราขุดนะเราก็ขุดเก็บกลับไปก่อนก็แล้วกันตอนนี้เราก็พยายามจะปัก torch นะคะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หวังว่ามันคงจะช่วยได้บ้างนะ
เฮ้ย creeper มาอ้อมระวัง
creeper emerald เอ้ยจงระเบิดเดี๋ยวนี้
อ๋อหอเขียวเลย
อ๋อแต่ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันไอ้ซอมบี้กลายพันธุ์
เอ้ยมันจะกินเราแล้วนี่ไงนี่ไง
เอ้ยนี่มันชักดิ้นชักงอไปแล้วอ่ะอุ้ยพี่เคนรีบขุด emerald เร็วเราต้องทำเวลาแล้วพี่เคนเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะมันจะเกิดเยอะกว่านี้ถ้ายิ่งอยู่นานไปมันยิ่งจะเกิดเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะไอ้ creeper ทองคำ
เฮ้ยอ้าวไปซะแล้ว
โอ้ยดันระเบิดมาทับกันอีกอ่ะหลบไม่ทันอ่ะ
กระจายเลยทีเดียว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ทั้งทองแล้วก็ emerald นะตอนนี้ emerald เยอะแล้วเราไป craft ชุดเกราะ emerald กันดีกว่านะแต่ว่าโอ้โหรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้อ่ะกล้ากล้ากลัวๆตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาเมื่อไหร่อ่ะบางทีมันก็ warp มาเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวมันนะถ้ามันจะโผล่มากินเราใช่ไหมเราก็กินมันก่อนดิ
ชุดเกราะเนี่ยมันจะยับยั้งไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้มันจะเอาอยู่ไหมเนี่ย
อ้าปากกัดบรสิตได้ไหม
แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีชุดเกราะใส่นะอย่างในชุดเกราะ emerald เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะถึกนิดนึงอะเนาะถึกกว่าชุดเกราะเหล็กอะนะเฮ้ยพี่เคนระวังนะคะมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะมากันอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยฉันก็รีบสลายโตกันดีกว่า นี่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 
เฮ้ยต้องขุดแร่ให้หมดก่อน
ตัวเมื่อกี้มันดับนี่ด้วยสมองเหรอสมองปรสิตแน่
อ๋อสมองของเจ้าพวก mutant ปรสิตอะเหรอ
โอ้โหสมองเป็นตั้งแต่บนอ้อมเลยอ้ออ้ออ้อ
ว้ามันมาแล้ว Enderman ปรสิต
โอ้ระวังเฮ้ยอะไม่นะไม่จิ้มเลยจิ้มเลย
โอ้ โอ้โอ้มีลอกด้วยลอกปรสิตหูปรสิต
โอ้โหดูแขนมันดิอุ้ยแขนยังยาวเลย
รู้สึกว่ามันจะมีหลาย stage นะเออติดน้ำแข็งติดน้ำแข็งเฮ้ยนี่เจอแค่ stage แรกๆก็จะซีมังทิ้งกันหมดแล้วนะนี่ถ้าแบบมัน spawn พร้อมๆกันสองคนน่าจะตุยเย่กันได้ <laughs> เรารีบขึ้นดีกว่าพี่เคน
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วอ้อมกลับบ้านกันดีกว่า
หรือว่าตอนนี้มันตอนกลางคืนอ่ะมันเลยเกิดเยอะกว่าปกติอ่ะ
เฮ้ยทางนั้นต้องรีบนอนแล้วอ่ะ
หาที่นอนกันดีมาก
อ๋อ ไม่ได้นอนแล้ว
ไม่ได้นอนล่ะมันน่าจะใกล้เช้าแล้วละมั้ง
เต็มเลย เฮ้ยแย่แล้วตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยหาจังหวะสู้กับพี่เคนแยกย้ายกันออกไป
อือหือเยอะ
ถ้ารวมตัวกันมันจะกระจุกอยู่ที่เดียวนะโอ้โห นี่มันโอ้โห Herobrine หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยนี่มัน stage ไหนเนี่ย
น่าดิตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
แต่ว่าเราจำเป็นต้องฆ่าเจ้าพวกปรสิตนี้นะ
เฮ้ยอ่ะ ไม่อะแทงเลยแทงเลย
เพราะว่าเราต้องใช้เศษชิ้นส่วนของมันเนี่ยเวลามันตายอ่ะเอาไป craft อาวุธแล้วก็ชุดเกราะได้เนาะโอ้โหข้างหน้าเพียบเลยโอ้โหจะสู้ไหวไหมเนี่ย
น่าดิ
โอ้มัน warp มาอีกแล้ว
อ้อมอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะหนีเข้าบ้านกันดีกว่า
อันนี้เขาทำไว้ให้เราเล่นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหบ้านจ๋าบ้านจ๋า
หรือเขาทำไว้ให้เราตุยเย่เข้าไปในบ้านมันก็เข้ามาในบ้านได้นะมัน warp ตาม Enderman เข้ามา
อ้าวเฮ้ย จริงดิ
ใช่ Enderman มันพา warp เข้ามานะ
โอ้มันวาร์ปจริงด้วยโอ้แย่แล้ว
ว้าวว้าวมันเข้ามาในบ้านแล้ววู้วู้
โอ้ไปแล้วครับไปอยู่แล้ว
โอ้สุนัขจิ้งจอกยังกลายพันธุ์เลยอะติดเชื้อปรสิตอะ
วิ่งละจ้าบอกเลย
นี่เราโดนกัดแล้วเราคงจะติดเชื้อปรสิตด้วยแล้วล่ะต้องกินนมนะเอ้ย Enderman ไหนแต่ก็กลายพันธุ์เหมือนกันเหรอเฮ้ยเราได้ดวงตาแปลกๆมาด้วยล่ะวิเจ้า Enderman นี่มันก็ drop ของดีเหมือนกันนะ
โอ้โหมาเป็นสายเลย
แต่ว่ามันเยอะเกินไป
โอ้โหอ้อมช่วยด้วยครับ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วครับ
โอ้ยใครจะไปสู้ไหว โอ้ยถามหน่อยชุดเกราะยังไม่ได้ enchant แล้วมันจะสู้ไหวไหมเนี่ยโอ้ยถ้าทางจะอยู่ไม่รอดตอนเนี้ยพี่เคน <laughs> เอาชีวิตไม่น่ารอดโอ้โหมาลุมพี่เคนอ่ะโอ้กี่ตัวเนี่ยเป็นสิบพี่เคนวิ่งหนีนะวิ่งวิ่ง
วิ่งแล้วครับไม่บอกก็วิ่งแล้วครับ
สับเท้าแตกเลย
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ติดน้ำแข็งโอ้ยโหดมากเลยอ่ะ
โอ้โหดูหันกลับไปมองโอ้โห มันมาจากไหนกันเนี่ย
โอ้โหแย่แล้วเอ้ยเขาจะไหวเปล่าไม่รู้อ่ะ
อ้อมช่วยด้วยโอ้โอ้โอ้ตกลงโอ้โอ้เยอะแล้วฮึบขึ้นกันขึ้นกันฮะโอ้ยเกือบไป
เออช่วยยังไงอ่ะ เออ อุ้ยอุ้ยนอนตายไปซะ
โอ้โห ระวังนะอุ้ยอือหือเสียว
โอ้ไม่เป็นอันทำอย่างอื่นอ่ะยืนยืนอยู่มันก็มาตลอดได้
ไอ้ฟันหลอนี่แน่นี่แน่ฟันหลอเป็นไงล่ะ
โอ้ไม่เป็นอันได้สู้กับใครละเขาบอกเลย แค่ใช้ชีวิตให้รอดนี่ก็เหนื่อยมากอะ
น้ำตาจะไหลหมดแล้ว
เอ้ยอย่างน้อยก็ได้ชิ้นส่วนของเจ้าพวกปรสิตเนี่ยมาหลายชิ้นแล้วนะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวไปพักก่อนนะถ้าชอบเอาชีวิตรอดแปลกๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย